สวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกับผม osaki STV นะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Rust นะครับผม ซึ่งตอนผม cast ARK แล้วทีนี้เหมือนว่ามันมีอาการกระตุก คือตอนนั้นเน็ตมีปัญหาครับ ซึ่งว่าผมกำลังแจ้งเปลี่ยนทางเน็ตอยู่ซึ่งเน็ตตัวใหม่อันนี้ผมเล่นอยู่เนี่ย ไม่สามารถเล่น ARK ไหวคือมันจะมีอาการกระตุกคือว่าเหมือนว่าเน็ตไม่พอในการโหลด อะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเป็นเน็ตที่แรงกว่าตอนนี้ก็เลยมา cast เกม Rust ก่อนนะครับผม ซึ่งเกมนี้ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นครับ ยังอะไรไม่เป็นเลยก็คือแบบยังสร้างบ้านไม่เป็นยังทำอะไรไม่เป็นครับผม เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาแบบ เล่นแบบ ครั้งแรกเลยครับผม ครับผมเดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นหินครับที่ผมก็จะตีสักพักอะ หินนี่ครับจำเป็นต่อการ สร้างบ้านครับ แล้วก็คราฟของต่าง คือเราแบบ เก็บไว้ให้ได้เยอะที่สุดครับ และทีนี้ Rust ก็มีการระบบใหม่ขึ้นมาว่า มีการเก็บเวล ซึ่งจะเวลเท่านี้ถึงจะสามารถ คราฟของสิ่งนี้ได้อะไรเงี้ยครับผม คือเป็นระบบเหมือนเกมพวกเก็บเลเวลทั่วไปครับผม ซึ่งตอนแรก Rust มันไม่ใช่เก็บเลเวลใช่ไหมมันเป็นแบบ craft ของโดยการใช้บูปิงหรือเปล่าที่ผมดูเขาเล่นกันนะ ทำไมมันตีไม่ได้วะก่อนเนี้ย เอ๊ะ อะไรเนี่ย นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราเก็บก้อนหินก้อนนี้เสร็จปุ๊บก็จะไปหา ที่แบบว่าทำเลในการสร้างบ้านของเราครับผม ผมก็ยังไม่รู้เลยจะสร้างไหนก็ช่างมันแค่นี้ครับผมแล้ว มันก็จะเป็นบ้านคนครับ ซึ่งถ้า เซิร์ฟนี้ผม เคยมาวิ่งเล่นทีนึงแล้วก็โดนเขา ฆ่าครับ ซึ่งผมก็จะไปหาที่สร้างที่อื่นดีกว่า เราไปหาที่สร้างที่อื่นกันดีกว่าครับผม ครับนี้เราก็ฟาร์มต้นไม้ครับผมเพื่อจะ เอาเป็นวัสดุในการสร้างบ้านครับผม และที่นี้ครับผมก็ไม่ทราบว่าพวกอาหารน่ะ เราหาจากตรงไหนอะครับ อาหารของกินอะไรอย่างเงี้ยครับ ผม จะไปหาได้ที่ไหนอะครับ ผมนี่ไม่รู้เลยครับเนี่ยครับ หิวแล้วครับ เดี๋ยวผมคราฟ ยังไงอะ กดตัว Q คราฟ 1 XP เหรอ คราฟหรือยังวะ ขาดไม้300โอเคครับผม จะทุบครับ ขาดไม้ครับ เพื่อมันไว้เป็น หอกเอาไว้สามารถแบบ ล่าสัตว์ หาอาหารได้อะไรเงี้ยครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่า จะล่าสัตว์ล่าอะไรเลยครับผม เดี๋ยวฟาร์มกันก่อนครับ ค่าความหิวมันก็ลดลงมาเรื่อยๆครับ โอ้มาทำยังไงดีวะ ยังไม่เจอไก่ไม่เจออะไรสักตัวครับ ซึ่งม้านี่ผมว่าเราหมดสิทธิ์แน่เลยในการจับมัน เราก็ต้องฟาร์ม ไปครับ เพื่อเอาไม้มาทำหอกไปไล่แทงไก่แทงหมู ถ้าเจอหมูนี่ผมว่า สบายเลยเนี่ย ผมนี่เริ่มเล่นแบบ ไม่มีพื้นฐานอะไรในเกมนี้เลย แต่รู้ครับว่ามันใช้ว่ามันตอก ใช้ไม้กับหินในการสร้างบ้านอะไรครับผม ดูสิคราฟได้ยัง คราฟได้ครับ เอาละครับ14วินาทีก็ฟาร์มหินไปครับผม ของกินมันไม่มีเบอร์รี่ใช่ไหมมันไม่มีเบอร์รี่เหมือนในเกม ARK ใช่ปะ <laughs> พวกอาหารอะไรอย่างงี้มันก็ไม่มีนะ เราทำยังไงดีอ่ะ ใครอยากเล่นกับผมก็ ทัก Facebook มาหาผมได้นะครับ หาเพื่อนเล่นเกมนี้อยู่ครับผม ตอนนี้ก็เล่นอยู่คนเดียวก็ซึ่งไม่รู้อะไรเลย แนะนำกันได้ติชมกันได้ครับผม ถ้าชอบก็ ดูกันไปครับผม ผมก็หัดทำหัดอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอ้ต้นไม้ ผมว่าผมไปหา ผมต้องไปหานี่แล้วล่ะ หาสัตว์แล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมตายแน่เลยอ่ะ ตอนนี้ก็ ผมเหมือนผมเริ่มจะหิวแล้วอ่ะ มันกินอะไรไม่ได้อะครับ อย่างอื่นนะครับ พวก ต้นไม้มันไม่มีอะไรให้เรากินเลยเหรอ มันไม่ใช่เกมอาร์คนะ มันคงไม่มีสัตว์ มัน หมูสักตัวหนึ่งครับ อยากได้หมูสักตัวหนึ่ง ไก่ก็ได้ครับ ไก่อ่ะ ผมต้องเดิน เดี๋ยวผมเราไปหา ที่ทำบ้านก็ได้ครับ แต่ว่าผมเหมือนผมจะตายแน่เลย เพราะว่าเนี่ยครับ ค่าความหิวเพิ่มขึ้นแล้ว แล้วผมก็ยังไม่สามารถ หาสัตว์หรือหาอะไรได้เลย มันทำยังไงอะครับผม เดี๋ยวผมตายแน่เลยเนี่ย ฟาร์มอะไรได้มาเยอะแยะเลย แล้วก็จะมืดแล้วด้วย โอ้ ชีวิตช่างน่าสงสารเหลือเกิน พ่อหนุ่ม วิ่งครับวิ่งครับ หิวแล้วว่า มันไม่มีอะไรให้เก็บหรอครับ เราควรทำยังไงดีครับแบบว่าให้ค่าความหิวมันไม่ลดนะครับ หรือว่าแบบ หรือเราต้องไปเกิดตรงที่ที่มันแบบ มีของกินเหรอ แล้วของกินมันหาจากไหนได้ครับนี่คืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวครับผมลองแทงดู โป๊ะอุ้ย โป๊ะนี่ดีกว่า อะไรอ่ะ ได้อะไรไม่รู้ครับ โอ้ได้ของกินพอดีครับผม อันนี้คือกระป๋องเปล่าใช่ไหมอ่ะ ทิ้งใช่ไหมครับ โอเคครับไหนๆเราก็ได้ของกินแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมา โอ้เจออีกแล้วผม ไหนวะ อ้าว จะทุบได้หายไปไหนวะ เจอแล้วครับ อะไรวะ อ๋อเป็นอาหารครับโอเค พวกกล่องพวกนี้ก็จะ drop อาหารนะครับผมที่ผมเนี่ยผมลองเล่นดูก็ drop ดังและอาหารแล้วเดี๋ยวผมไปหาที่ สร้างบ้านเดี๋ยวบนนู้นดีกว่าเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันบนนู้นครับผม นี่คือการเริ่มต้นในชีวิตรอดของเราครั้งแรกคือวิ่งหาอาหารครับ ก็จะพวกกล่องนะครับเมื่อกี้ครับที่ผมทุบไปอ่ะ จะมีอาหารอยู่ครับแล้วก็ มันจะเป็นกระป๋องไหมผมก็เพิ่งเล่นนะ จะมีอาหารอยู่ในกล่องอะครับแล้วก็ทุบๆเผื่อมันจะมีของอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าแม่งเล่นแบบ เล่นยากนะ เล่นยากเล่นยากอยู่ในพอสมควรสำหรับมือใหม่สำหรับเรานะครับผม ผมเห็นคนแม่งสร้างแบบโหหลังใหญ่แบบโหลานเลยทีเงี้ยแบบ คือแม่ง มันทำยังไงวะถึงจะได้บ้านหลังใหญ่ๆขนาดนั้น เอาละครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะผมคิดว่าผมจะสร้างบ้านตรงนี้นะ เนี่ยผมจะสร้างบ้านแถวๆนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับอยู่ตรงช่วง นี่ครับผมแมปมันใหญ่มากครับผมน่าจะเป็นไอ้ที่จุด น่าจะเป็นเมืองหรือเปล่า น่าใช่ครับเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านตรงนี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขอเวลาฟาร์มสักครู่นะครับเอาละครับหลังจากที่ผมฟาร์มแล้วพักครับผมเดี๋ยวใน part นี้ผมก็ขอจะจบเพียงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า เหมือนว่าเซิร์ฟเขาจะรีครับผมเดี๋ยว part หน้าเรามา สร้างบ้านกันครับผมก็ได้ครับได้ฟาร์มเรียบร้อยแล้ว ไม้1,000หินอะไรอย่างเงี้ยครับผม มีหาจะคนหนึ่งนะครับโอเคครับผมแล้วก็เห็นเขาว่ามันต้องสร้างอันนี้นะครับในการครับในการทำบ้านหรือเปล่าเนี่ยครับ ใช่ครับ ในการทำบ้านต้องใช้อันนี้ครับผม ในการสร้างของต่างๆในเกมครับต้องใช้เวลานะครับผม มีการเวลาในการ craft มีอะไรครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มืดแล้วครับผม เดี๋ยวใน part หน้าผมจะมาสร้างบ้านแล้วก็ หาวิธีทำของต่างๆ พวกที่นอน พวกขวาน พวกอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอจบ กันใน part นี้ครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับผม